สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผม เอาฟอร์ดมารีวิวให้พี่น้องดูหน่อย นะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเครื่องเนี่ยเป็น T3 นะครับ เครื่องเป็น T3 ท้ายนี่ ท้ายเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับท้ายเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับระบบไฮดรอลิกนี่ดับเครื่องหางไม่มีตกนะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับยางหลังนี่สวยนะครับยางหลังยังเต็มอยู่ยางหน้า ฝั่งด้านด้านขวานะครับจะหมดหน่อยนะครับ ด้านซ้ายจะเต็ม นะครับ เครื่องดีนะครับพี่น้องเครื่องดีนะครับ เกียร์นี่เข้าได้ทุกเกียร์ นะครับราคาขายขายอยู่ที่สองแสน สองหมื่นแปดพันบาทนะครับสองแสนสองหมื่นแปดพันบาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับ มาทดลองขับได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้พี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆหน่อย นะครับเครื่องเป็นเครื่อง T3 นะครับ นี่ครับหัวฉีด ไอ้นี่กลม นะครับ เกียร์เป็น D D สองนะครับเกียร์เกียร์ D สอง นะครับ กองไฮดรอลิก จะมีเสียงดังอยู่ที่ท่อนเกียร์นะครับดังกึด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 นะครับผมไม่รู้ว่าอ่าเป็นดังจากอะไรนะครับก็บอกพี่น้อยก่อนนะครับ ก็คือผมขายตามสภาพนี้นะครับขายตามสภาพนี้พี่น้องก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้รถก็ใช้งานได้ปกตินะครับการหมุน พี ที โอ กัน มาดู พี ที โอ นะครับ นี่ฟังพี่ นะครับ พี ที โอหมุนปกตินะครับ หยุด นะครับ พี ที โอใช้งานได้ปกตินะครับ จุดรั่วซึมอ่าฝั่งนี้ก็มีซึมๆนิดๆนะครับ ไม่น่าจะรั่วนะครับ เห็นกับคราบดำๆแต่ไม่น่าจะรั่วก็จะมีรั่วตรงซีลพาว พี ที โอนะครับ ยางสวยนะครับยางสวยยางน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมา ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ เดี๋ยวผมลอง ดู เสื้อฝั่งเสื้อฝั่งนี้สวยนะครับ ไม่มี จุดแตกนะครับ ดับเครื่องนี่ หางไม่มีตกนะครับคือเราเราดับเครื่อง เนี่ยครับ แถมอุปกรณ์ให้หน้าหลังนะครับให้ผานสาม แล้วก็ใบดันนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีไม่ตกนะครับปั๊มแดงปั๊มขาว ไม่มีตกอ่าก็จะมีเสียงดังที่ท่อนเกียร์นะครับ ก็ต้องพี่น้องต้องเอาไปเช็คเองนะครับทางร้าน ทางร้านไม่มีช่างที่ชำนาญเรื่องฟอร์ด นะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับระบบไฮดรอลิกดีนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับเราจะลองวิ่งให้ดูอีกรอบนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ พอดี ฝนมันตกทุกวันเลยนะครับฝนตกทุกวัน ผมก็เลยไม่ไม่อยากดันนะครับเราดันแล้วมันลื่นดันแล้วมัน เป็นโคลนเลยนะครับ จะวิ่งให้ดูประมาณนี้ นะครับ ก็รถจะสภาพตามที่ผมบอกเลยนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ นะครับรถใช้ใช้งานปกตินะครับรถใช้งานปกติส่วน ผานสามนี่ไม่มีลูกกลิ้งนะครับไม่มีชุดคัดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมแถมให้นะครับ นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับสอบถามได้ สองแสนสองหมื่นแปดพันบาทนะครับสองแสนสองหมื่นแปดพันบาทนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องมาทดลองขับได้พี่น้องท่านไหนจะจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับผมขายตามสภาพนี้นะครับผมขายขายตามสภาพนี้พี่น้องเอาไปเช็คเองนะครับ สีสันยังสวยงามนะครับยางยางยังสวยอยู่นะครับ รถราคานี้สภาพนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้พร้อมนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถของทางร้านเนี่ยผมจะพาไปดูด้านในนะครับว่าตอนนี้มีรถรุ่นไหนที่มันเหลืออยู่มั่งนะครับ <coughs> รถของเราก็ส่งส่งส่งทุกวันนะครับวันนี้ก็จะส่งคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวันนี้ผมน่าจะช่วงน่าจะช่วงเที่ยงๆนะครับก็จะไปส่งนะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับที่จะไปส่ง นะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับอันนี้ก็จะส่งให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่นนะครับ นะครับนะพามาดูณณตอนนี้นะครับตอนนี้ สี่เจ็ด เอส พี นะครับติดจองอยู่นะครับ จะมีอีกคันหนึ่งที่ยัง ที่ยังไม่ได้ติดจองนะครับคันนี้ แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าสิบ นี่ปรับสภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพามาดูพี่น้องสภาพทางร้านได้ปรับสภาพนะครับปรับสภาพนี่ ทางร้านได้ปรับสภาพแค่ ล้อนะครับกระทะ กระทะแล้วก็ใบดัน นะครับ ปรับสีกระทะสีใบดันส่วน กระโปรงนะครับกระโปรงกับสีเครื่องทางร้านไม่ได้ปรับนะครับ ทางร้านไม่ได้ปรับนะครับคันนี้ติดจองอยู่นะครับ ส่วนคันฟอร์ดนะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องสอบถามได้เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นของสามสิบหกนะครับสามสิบหกคันนี้ฐานะคือติดจองกำลังทีมช่างกำลังเก็บงานนะครับเก็บรายละเอียด นะครับมาดูคันที่เหลือหน่อยนะครับคันนี้นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่ได้ยังไม่ได้รีวิวนะครับเป็น แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เอส พี นะครับมาตัวเปล่านะครับมาตัวเปล่านะครับผมยังไม่ได้รีวิวให้พี่น้องดูเดี๋ยวผม วันหลังจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนสามสิบหก เอส พี นะครับสามสิบหก เอส พี นี่ยังอยู่นะครับตัวเปล่านะครับยังอยู่นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับ ส่วนสามสิบหกแรงนะครับสามสิบหกแรงคันนี้นี่ ปรับสภาพ วันนี้ก็จะเป็นการเคลือบเงานะครับเคลือบเงาหลังจากเก็บงานสีแล้วก็จะเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาทุกคันนี้นี่ ไปอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ นะครับ สถานะที่ยังคงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูยันมาหน่อยนะครับยันมาตอนนี้คือ ฟิตเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำลังวอร์มเครื่อง นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ แตนซิ่งยังอยู่นะครับหกหมื่นห้า นะครับ นี่ครับ ยันมาคันนี้ตอนนี้ผมกำลัง วอร์มเครื่องนะครับวอร์มเครื่องไว้ก่อนอันนี้คือจะเก็บงานใหม่เลยนะครับจะทำสีใหม่เก็บงานใหม่ตอนนี้ฟิตเครื่องใหม่นะครับฟิตเครื่องใหม่ นะครับฟิตเครื่องให้ใหม่ เก็บงานให้ใหม่ทั้งคันนะครับอันนี้คือฟิตเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานเสร็จให้สวยๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ รายการนะครับพวกล้อ ล้อพายนะครับล้อพายยังมีอยู่นะครับพี่น้องสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ไมโครนะครับไมโครหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับไมโครห้าตันนะครับต้นห้าตัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ